อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ได้เวลาโละนักเตะ เปิดชื่อ แปด สตาร์ PSG เคลียร์พ้นทีม เลอปารีเซียงสื่อเมืองน้ำหอมระบุว่าปารีสแซงต์แชร์แมงมหาเศรษฐีลีกเอิงฝรั่งเศส เตรียมโละนักเตะส่วนเกินออกจากทีมในซัมเมอร์นี้รวมทั้งสิ้น แปด ราย หลังจากเดินหน้าเสริมทัพได้อย่างที่ต้องการแล้ว PSG แชมป์ลีกเอิงประกาศแต่งตั้งหลุยส์เอริเก้นายใหญ่สเปน ให้เขารับเฮดโค้ชคนใหม่ทางสโมสร แทนที่คริสตอฟ เกาติเย่เป็นที่เรียบร้อย ขณะที่สโมสรเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ได้แล้วหลายคนอาทิเช่น มาโกเซนซิโอ มิลานซิคริเนีย ซึ่งถูกดึงมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว รวมถึงพวกเขาควักกระเป๋าซื้อมาเนล อูกาเต้ ลูคัส แอนนองเดส และอีคังอินได้สำเร็จเช่นกัน ล่าสุดเลอปาริเซียงรายงานว่า PSG เตรียมโละนักเตะออกจากสโมสรบ้างแล้ว ซึ่งนอกเหนือจากการสูญเสียเลียเนลเมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาที่ไม่ต่อสัญญาใหม่ พวกเขาจะขายนักเตะที่ถูกปล่อยออกไปแบบยืมตัวเมื่อซีซั่นก่อนทิ้งทั้งหมด เมื่อรวมกับรายอื่นด้วยจะมี แปด ราย ที่ต้องมองหาสโมสรใหม่ไม่ว่าจะเป็น เลนโดปาเรเดส อับดูดิยาโล เกเลอร์นาวาส จูเลียนดักเลอร์ โกแลงดักบ้า จอร์จินโยไวนันดุม เลวังคูซาวาและมาโรอีคาดี นอกจากนี้แชมป์ลีกเมืองน้ำหอมจะต้องพยายามสะสางปัญหาของคีเลียนเอ็มบัปเป้เช่นกัน เนื่องจากเอ็มบัปเป้ประกาศไม่ต่อสัญญา ซึ่งจะทำให้เขาเป็นอิสระในซัมเมอร์หน้า ขณะที่นัสเซอร์ คาเลฟี่ประธานสโมสรประกาศชัด ว่าจะไม่ปล่อยดาวยิงรายนี้ออกจากถิ่นปาร์คเดอแปรงแบบฟรีๆอย่างเด็ดขาด PSG มีคิวอุ่นเครื่องเกมแรกในเกมปรีซีซั่นบุกกับอัลนัสเซอร์ สโมสรดังจากซาอุดิอาระเบียในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ เลอปาริเซียงลงข่าวเนย์มาร์เตรียมกลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบให้กับ PSG อีกครั้งในช่วงต้นสัปดาห์หน้า แนวรุกวัยสามสิบเอ็ดพลาดลงสนามให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หรือนับตั้งแต่ได้รับอาการบาดเจ็บรุนแรงบริเวณข้อเท้า ส่งผลให้ต้องผ่าตัดรักษาอาการ ตอนนี้ผ่านมานาน สี่ เดือนแล้วตั้งแต่เข้ารับการผ่าตัดซ่อมแซมข้อเท้า ซึ่งเนย์มาร์เพิ่งเดินทางไปสโมสรเพื่อประเมินร่างกายเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ล่าสุดเลอปาริเซียงรายงานว่าเนย์มาร์เตรียมกลับมาลงซ้อมแบบเต็มรูปแบบอย่างเป็นทางการอีกครั้งในสัปดาห์หน้า โดยก่อนนั้นนั้นนักเตะทำการซ้อมเดี่ยวตามโปรแกรมที่ผู้ฝึกสอนวางเอาไว้ เช่นเดียวกับนอร์ดีมูกิเล่แบ็คขวาฝรั่งเศส ซึ่งไม่มีสัญญาณลบออกมาแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังจะเป็นการยกระดับและพัฒนาร่างกายของนักเตะ ซึ่งคาดว่าเนย์มาร์พร้อมลงเล่นกับทีมแบบเต็มที่ช่วงต้นสัปดาห์หน้าทันที อย่างไรก็ตามจากการประเมิน ยังไม่มีการประเมินระหว่างแนวทางการกลับมาลงสนามอีกครั้งอย่างเป็นทางการ ในรายงานระบุว่าสโมสรไม่เสี่ยงที่จะส่งเนย์มาร์ลงอุ่นเครื่องดวลกับเลออาฟในวันศุกร์หน้า แต่เนย์มาร์พร้อมเดินทางไปทัวร์ญี่ปุ่นกับ PSG สื่อฝรั่งเศสรายงานสาเหตุที่ PSG ล้มเลิกเจรจาดึงลองดานโกโลมัวนี่ มาจากสาเหตุที่หลุยส์คัมโปสตัดสินใจถอนตัว หัวหอกวัย ยี่สิบสี่ ของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ทำผลงานยอดเยี่ยมให้กับอีซีแดงดำ รวมไปถึงฟอร์มการเล่นในฐานะนักเตะทีมชาติฝรั่งเศส หลายสโมสรใหญ่ทั่วยุโรปอาทิเช่นปารีสแซงต์แชร์แมง บาเยิร์นมิวนิก และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ต่างมีข่าวสนใจใช้บริการกองหน้ารายนี้ แต่ปัจจัยสำคัญคือเรื่องของค่าตัวซึ่งแฟรงก์เฟิร์ตวางไว้สูงมาก ด้วยสัญญาที่ผูกมัดไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด ทำให้แฟรงก์เฟิร์ตเรียกค่าตัวไม่ต่ำกว่าร้อยล้านยูโร ส่งผลให้สถานการณ์ย้ายทีมของนักเตะเริ่มซาลง ล่าสุดฟุตแมร์กาโต้รายงานว่าสาเหตุที่ PSG ถอนตัวในการเจรจาดึงมัวนี่ เป็นเพราะการตัดสินใจของคัมโปสที่ปรึกษาด้านกีฬา แม้ทางเจ้าของสโมสรที่กาตาร์ยังสนใจ แต่ดูเหมือนการหารือจะยุติลงเท่านี้ คัมโปสแจ้งไปยังเจ้าของทีมว่าการเจรจาพบปัญหาหลายอย่าง แต่มีท่าทีไม่คืบหน้าอย่างที่คาดหมายในตอนแรก ส่งผลให้ตัดสินใจล้มเลิก สอดคล้องกับรายงานในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาซึ่งระบุว่า PSG หันให้ความสนใจไปยังดูซานวลาโฮวิช แถมมีแนวโน้มย้ายไปเล่นในทีมปาร์เดอแปลง โดยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในสัปดาห์หน้า